นี่ค่ะน้องเดียว
ครับผมครับผมครับ
ขออนุญาตครับผมสวัสดีคณะของ ลิเกฟ้านะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนอื่นจะได้ นี่หัวหน้าวงใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
หัวหน้าวงนะครับ เดี๋ยวจะขอมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆลิเกนะครับลิเกฟ้าก่อนครับผม
ครับ ครับผมครับ
นะครับเปิดไมค์เลยครับนี่
ขอบคุณมากค่ะน้องเดียว
ก็นี่ ลุงแจงใช่ไหมครับนี่
ครับผมครับ
ลุงแจง ก็วันนี้เป็นวันเกิดหรือว่าเป็น ก็เรียกว่า เป็นวันเกิดเป็นวันดีที่ผมเกิดมาแล้วเรามืดมาเบิดแล้วมาพบลุงแจงนะครับ
ครับ
เป็นนึกต้าก็แค่เตียวห้านะ
ครับผม
มาเตียแจงแจงนะ
ครับ
อันนั้นนางใหญ่เยี่ยน ก้องแท้ไหมครับนี่
ครับก้องแต่ครับ
ครับนั่น
ก้องแต่ ก้องแต่ครับ
ครับก็มาแบบนี้สิครับ
ครับครับครับก้องแต่ครับก้องแต่ครับ
กว้างเจียงแล้วหน้าก้มขึ้น
ครับผม
ก็ยืนแขนแล้วหน้าบังชะกุล
ครับ ครับ ครับ
อายุตอนไหนเลยครับนี่นางยายี โอ้ นางยายี60เรื่องแล้วนะครับไม่ปลื้ออย่างนี่เป็นเมียบังแท้ไหมครับนี่
ครับแต่ครับ
อ๋อ นางยายีนะครับ ใจก็ได้ชื่อยายีครับมันเริ่มแซ่บแซ่บแบบเลยครับ
ครับ
ทำแบบว่า
ยายีนั่นก็เรียกว่าเมียเทพที่ว่าเมืองลากาตาแต่เมืองแกก็เรียกว่ายายีคือเมียครับ
อ๋อเมียนี่เขาเรียกภาษาแค่คือยายี
ยายีกับยายี
อ๋อผมกันยาอย่างกันน้ำใบยายีกูมาเอามัน พอเราแลเห็นเรามันต้องยี่
ครับผม ครับ
เนี่ยผมยี่ออกมาคนหนึ่งแล้วนี่เกี่ยวที่
ครับผม
ซึ่งก็ ไม่ปิดครูได้นะครับนะไหว้ครูก่อน
ครับไม่พิดครับไม่พิดครับ
แม่ ได้ก็กับเจ้าแม่
ครับ
แม่ได้ก็นี่แม่
ครับนั่งยวนที่ก้นครับ
แม่ยวนซิ่งอ้อนลูกลั่นมายืนบนนี้ตรงนี้ที่เวทีของ
ครับ
ลิเกป้าก็ป้อนนะครับนี่แม่รายการนี้นางยายี่นะครับนะ ซึ่งตอนเดียวแค่อีป้านางยายี่ไปเนี่ย
ก็ไปลงเรือครับ
อ๋อในว่าป้านางยายี่ไปเอ็ด
ครับ ครับลงเรือก่อนครับจะขึ้นดาแล้วก็แกแบสครับ
อ๋อจริงๆแต่เรือมันไม่เอ็ด
ครับ ครับ มากับไม้ครับ
ครับเพราะว่าเราเป็นทำกับไม้ย่างนะครับ
ครับ
ไม้ย่างซึ่งถ้าเอ็ดย่างนี่มันกินไม่ได้มันคม
มากับไม้
คืนนี้ก็นางยายี่เราก็แต่งตัวเนี่ยแต่งตัวแบบนี้นี่ครับนี่กดใจเสื้ออะไรกับนี่
ครับจะเจอจุดบายาครับ
อะไรก็ครับ
กับบายาบายา
จุดบายา
ครับจุดบายาจุดแก้กันครับ
นะครับ อ๋อครับ
จุดสำเร็จรูปจุดแก้ครับ
อ๋อ ครับนี่ตั้มแหละแต่ว่าที่ นางยายีนะครับเสียงดีนี่ครับนะ ถึงตอนเดียวบางอีป้าไปลงเล่ไปไหนกันครับตามเรื่อง
ก็ไปเมืองลักกาตาครับแล้วไปการลงเรียกันช่วยกันหน้าไว้กับยายีครับ
โอ้ยายี
ครับ
ถ้าบางหน้าแต่ต้นไม่ได้ก็เป็นดูเมีย
เอากลับไม่ได้กับเพราะว่าพอกราบยายีมันการ้อยนะครับ
อ๋อต้องช่วยทำ อ๋อ
ครับ
ยายีครับไม่อ้อยอยู่
ครับ
ลำบากลำบนตึงอย่างอ้อยก็น่าอ้อยอยู่ยี่เลยของยายีเลยนี่
ครับ
ยายี
ครับ
ตอบคนไหนนั่งเลยวันนี้
ครับ
ก็วันนี้นานุ่นนะครับซึ่งเป็นพระเอกลิเกป้าเขาเหมือนกันแต่แกไม่มั่วกับยายีแกชอบยี่นะครับคนนี้อาจารย์ผมก็มา
ครับ
นี่ทั้งหมดกี่คนนี่ครับนี่อาจารย์ครับ
ครับทั้งหมดก็ ตั้งนางรำเลยกับ18 คนครับ
18 19คน
ครับ ครับ
นี่ถ้าว่าเป็นรำมาหน้าอย่างเดียวถ้าเราไม่ใช่เครื่องเราไม่นี่มันดังมันพื้นให้เราลองตีเลยที่กับตีแล้วก็ลองเลยตีรำหน้ากับปีกับจ้อเลย มันย้อนมันนางอย่ายี่เลยถ้ารำหน้า
นางยายี่อย่างตึงเจ้าค่ะน้องเดียว
ครับอย่างถึงนะ
อย่างตึงค่ะอย่างตึง
ครับครับ
ตึงเดี๋ยวมา ตึงเดี๋ยวค่ะตึงเดี๋ยว
อ๋อดูรำดี อ๋อนี่เจ๊วันนี้นะครับคือรำหน้าใช้ก็เรียกรำหน้าครับได้มีความหมายไหม
ครับ
ว่า
แต่ก่อนนะว่าแต่ก่อนนี่คือถ้าไม่มีรำหน้านี่ก็บ่รำนี่
ครับ
นั่นว่ามันก็รำในหน้านี่
หน้ารำในหน้า
นี่รำในหน้า
ผมว่าตึงดุ้มแล้วนี่ แต่ไม่แน่กับอาจจะรำหน้าจริง
ครับรำหน้าครับ
นะครับเขาเรียกเป็น
รำมาหน้า
รำมาหน้าคือเรารำในหน้ารำมาหน้ากัน
ครับ ครับ
รำเอาไว้ไม่ปวดซบด้วยไปนี่ใช่ไหมครับ
ครับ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 
นะ นี่ลูกโขก็ไล่คน แล้วก็วันนี้มาโรงวันเกิด ปีหน้า <coughs> ปีนี้ผม36 ปีแล้วนะครับแล้วก็ปีหน้าไม่รู้ลิเกนี้ยังอยู่รอดไหมได้สมัครมาเล่นเหลา ยังอยู่กับยังแข็งแรง
ตอนนี้ผม69แล้ว
ตอนนี้ลุงแจงนี่69นะครับ
69ครับ
นี่ขึ้นเครื่องให้ผมลงมาแล้วครับเต้นฮัทไอตีนะ ขึ้นเครื่องเลยเต้นกันว่าโรแก๊ก อันบักลาอันอีหลาฟังออกบ่ มีบ่บรรเจ้าหมอลำป่า ไม่หมอลำป่า พอมีบ่ผมเคยเบิ่งเนาะ อ๋อได้เรื่องในเมียอีสาน เปิดไมค์ได้
ผู้วิเศษลักกาตา
อ๋อ ออกเป็นแนวก่อน ได้ข่าวว่าแขกไปในเลได้ข่าวว่าแขกไปในเลแต่ว่าแขกเจอแกให้กินเมียเสียนะ พาลูกไปละไปไหว้พ่อผัวน้องลูกไปละไปไหว้พ่อผัวและคอยแกงลูกหัวก้องปีตึกซา อนุรักษ์กันไว้ละปักใต้บ้านเรา เอาไว้ละปักใต้บ้านเราทะเลภูเขายังมีรำมานะ ลิเกกะแกแม่เอ้ยยังน่ารักลิเกกะแก ช่างน่ารักให้คนนึงกว่านักและคนนึงกะมอยตา ขอเชิญแกเออแกเออให้ป้าเมีย ป้าเมียเออให้ป้าเมียป้าแล้วละน้องเออให้ป้าเมีย ป้าแล้วละน้องเออให้ป้าเมียก็ให้ได้เสียกันในลำนาวา อย่าแคบกระยมเป็นลมในเรืออย่าแค่ผมเป็นลมในเรือหัวคนหนึ่งออกติดเรือตายในเรือน้องนะ อย่าอมอย่าลมอย่าลุ่มอย่ามองอย่าดมอย่าดมอย่ามองตื้อไปมั่งตาน้องกันละยา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องเดียขอบใจหมาค่ะ
ครับ ทีนี้เรากลับนั่งซึ่งอันนี้ให้ยายีเขาลงเรือกันตอนนี้ให้ยายีครับ มาบังเป็นหลบนั่งไงตีกันนะ ครับ บังกับยายีเป็นหลบนั่งไงตี ไม่ความว่าขึ้นบงเดี๋ยวค่อยลงเรือกันเลย บงตีบงจริงบงจริง พี่จะพานายายีนะเทวีน้องแม่เนื้อทอง ไปบ้านแม่ แน่นักหนา โอกาสนี้และรอยจังบังจะพา ไม่รู้แซ่หน้าน้องนะมันจะมาต่อป้าได้ มากินข้าวสำเร็จ แล้วรีบเสด็จเถิดปักพวกเพราะแกงไก่ใส่เยื่อหยวก ไม่รู้ก่อนมาแต่ปลวกตอนน้อยแม่นะ มายายีกับมาบังแล้วลึงลังรีบคลาดเลยตอนนี้ไป แล้วลงเรือตะนอง
ครับขอบคุณครับขอบใจมากน้องเดียวครับขอบใจมากครับผม
ใจนะน้องเดียว
ให้นั่งเบลนะครับ birthday ให้กับอาจารย์สักนิดหนึ่ง
Birthday to you,
อีกรอบครับ
Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ครับสวัสดีพวกคุณครับเป็นกำลังใจกับนายนั่งอ้าวเป่ากันหน่อยอลีน นะครับเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก ครับขอบคุณมากครับแค่ผู้มีเกียรติครับที่นั่งเป็นกำลังใจกันไอ้กับน้องเดียววัน นี้นะครับที่จริงน้องเดียวเกิดวันที่15นะครับ วันนี้เนื่องจากได้ขึ้นนายนั่งติดคอนเสิร์ตคุณแม่เอาคุณแม่ขออนุญาต ท่านศึกษาบอกว่าคุณแม่ สำคัญที่สุดต้องอวยพรให้โลกณวันนี้เอาเชิญ
จ้า
ได้ไงจ๊ะ
อวยพรให้ลูกสบายรวย <laughs> มีเงินมีทอง
แรกตาย
<laughs> 10 ล้าน
อ้อมก่อนอ้อมก่อนทีแก
ไอ้เรื่องนะ
นะครับนั่นคุณแม่จิต นะครับครอบครัวอบอุ่นนะครับครอบครัวนี้อบอุ่นเอาคุณแม่จิตยืนตรงนี้ครับ คุณแม่จิตยืนตรงนี้ครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีสติมีปัญญามีสมาธิอยู่ตลอดเวลาในการดำเนินชีวิตคอยดวงจิตวิญญาณของบรรพบุรุษนั่งตะลุง นายนั่งตะลุงทุกขณะจงดลบันดาลปกป้อง น้องเดียว นะครับ ตอนนี้นะครับ
ครับขอบคุณอนุนนะครับขอบคุณอยู่เคียงข้างตลอดมานะครับ และ ฝากเสียงนี้ขอบคุณไปถึงแฟนคลับทุกคนที่ จะได้ยินหรือไม่ก็ตามแต่ แต่เสียงนี้ออกจากหัวใจว่า ถ้าไม่มีท่านผู้ชม ไม่มีพี่น้องประชาชน แล้วก็ไม่มีศิลปินคนนี้ ผมก็เป็นแค่เพียงเด็กที่พิการทางสายตาคนหนึ่งนะครับ ที่ต้องเดินอยู่ข้างถนนโดยที่ไม่มีใครสนใจ แต่ว่าวันนี้ครูหมอหนังตะลุงนี่แหละครับ และครูหมอเพลงลูกทุ่งที่ทำให้ยกระดับ <coughs> ของเด็กคนหนึ่งได้ดูแลแม่มาจนถึงบัดนี้ แม่เฒ่านี่ก็ดูแลมาจนเสียชีวิตนะครับ ย่าโป เราไม่มีพ่อแล้วก็ทำหน้าที่แทนคุณพ่อนะครับ แล้วก็นี่ก็เหลือแม่คนเดียวแล้วนะครับ ที่ยังเป็นภาระ ที่ยังเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกได้ไหว้ในวันแม่หรือวันไหนๆ ก็ตามแต่ ได้ชวนแม่กินข้าวเวลาหลบมาจากเล่นหนังก็ดีครับ แล้วก็มีลูกเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ แล้วก็มีครอบครัว ก็คือทุกคน ถ้ามีแม่ แม่สองคนก็คือแม่ผู้บังเกิดเกล้าและแม่ของลูกนะครับ ผมพูดตามสัจธรรมของชีวิตนะครับพี่น้อง บางคนที่เขาได้ดิบได้ดีแล้วส่วนมากผู้ชาย เอาเป็นผู้ชายก่อนนะครับ ผู้ชาย บางคนลืมที่มาที่ไปก็คือทางที่เราออกมา แล้วไปหลงทางที่เราเข้า เราออกมาจากของแม่ ออกมาทั้งตัว จากทางออกนั้น เราไม่ได้กลับมาดูแล แล้วเรากินนมแม่จนย้อนคล้อย และเราไปหลงนมที่มันไม่มีน้ำ นมที่เขาทำ นมที่เขาฉีด จนหลบมา ไม่ได้หลบมาดูแล นมที่หย่อนยานย้อนคล้อยด้วยเราทำให้แม่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เราอย่าลืมว่าแม่เปิ้นปลื้มด้วยกับเราออกมาทั้งตัว แต่ว่าไอ้อื่นนั้นเราได้เข้าไปอีกเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็เราอย่าหลงอย่าลืมแม่ แต่ถ้าเมียดีก็เหมือนแม่ครับพี่น้องที่เคารพ แล้วก็ถือว่าผมเองก็มาพบกับน้องแนน ซึ่งเป็นคนอยู่ภาคอีสาน นครพนม เมืองพระธาตุเดียวกัน แต่เราก็ นี่ก็หลังจากวันที่ 21 ผมก็เดินทางไปอีสานนะครับพี่น้อง ไปเยี่ยม พาหลานไปหายาย ในช่วงที่หยุดหนังเอาไว้นี่ก็คือไปแต่งเรื่องหนังใหม่ที่จะมาแสดงในปีหน้า แล้วก็เตรียมเรื่องของการทำหนังลงยูทูบ และขอบคุณทีมงานบริวารทั้งหมด ลูกคู่หนัง และเราถึงผู้ร่วมงาน และญาติมิตรทุกๆ คนทุกๆ ท่านครับ ที่มาให้กำลังใจตอบแทนโดยบทเพลงนี้ครับพี่น้องครับ นะครับ เชิญครับ นะครับ ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติ ผู้หลักผู้ใหญ่ และพี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ซึ่ง ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้ กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที ปราณี หลั่งไหล ผมขอ ฝาก น้องเดียวเอาไว้ ช่วยเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ ผมได้มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่าน เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ ผมตั้งมา ขอ องค์เทวา สถิตพระยิ่งใหญ่ คุ้มภัยและทั้ง เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า เราชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณน้องเดียวมากครับ
ครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ปลาบปลื้มใจ บอกไม่ถูกแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่า ตั้งแต่โควิดเราก็หยุดจัดวันเกิดมาแล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นการย้อนรำลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นภาพที่จำ ตั้งแต่ครั้งที่ปีศึกษาจัดที่ธรรมลินนะครับตอนนั้นพี่น้องๆก็มากันเป็นวันเกิดครั้งแรกที่ผมได้ มีโอกาสได้จัดวันคล้ายวันเกิดนะครับพี่น้องที่เคารพซึ่งเด็กคนหนึ่งที่ลำบากยากจนก็คือแม่นี่เป็นผู้ที่ ทำงานตัวเป็นเกลียวแต่ผมก็ปลาบภูมิใจว่าหนึ่ง ที่เรายังไม่ตกต่ำในทางด้านของการแสดงก็คือ เรารู้จักความกตัญญูนะครับที่พี่เบ้าได้บอกตลอดว่าเราก็ต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณตอนนี้ก็เรื่องแม่ เรื่องครูพักลักจำครูบาอาจารย์ทั้งหมด ก็ให้แม่พักผ่อนเพราะว่า แม่ทำงานมาเหนื่อยเลยก็ตอนนี้อยู่บ้านเฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าแต่แรกทำงานมา เป็นผู้หญิงที่เหนื่อยที่สุดเพราะพ่อก็ได้จากไปตั้งแต่ผมอายุ5 ขวบ นะครับต้องดูแลลูกทั้ง 3-4 คนนะครับโดยฝีมือของผู้หญิง คนตัวเล็กๆคนนี้ครับที่ได้นำพา นี่คือ พระอรหันต์ที่อยู่ในหัวใจนะครับแล้วก็ผม เวลาอยู่บ้านนะผมไม่ค่อยได้เล่น เก่งๆกับแม่แต่ได้แล้วครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญก็คือผมจะลบมาแต่เล่นนั่งกับให้เบียร์ทุกวันกับแม่แล้วก็ นะครับขอบคุณมากๆจากหัวใจของผมกับนั่งน้องเดียว นะครับสิ่งที่ผมอาราธนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดว่าถ้าเหมือนผมทำสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้สิ่งนั้นย้อนเข้าตัวสิ่งใดที่ผมทำดีก็ขอให้สิ่งนั้นปรากฏต่อชีวิตเราทำไรก็ขอให้ได้นั้นเหมือนดังที่ พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสเอาไว้นะครับตอนนี้กำลังดังก็คือคนตื่นธรรม ผมจะจัดรายการคนตื่นเตียง นะครับเราไม่เคยได้นอน โอกาสนี้ขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณคณะลิเกป่าด้วยนะครับ ได้รางวัลแล้วไปใช้ควันกันนะครับนะลุงแจง นะครับอยู่เล่นราไม่ได้ก็ยิงกองบานตราย <laughs> ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับพี่น้องครับ